<laughs> Previous Sun Shao Kumusta Hello everybody welcome to my prediction สวัสดีครับ มิตรรักนักลงทุนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Trust me I am MM ครับ เมื่อคืนก็คงจะยิ้มกันไม่หุบเลยใช่ไหมล่ะครับแม่ นะฮะสำหรับแฟนๆที่ ติดตาม MM เนี่ยก็เรียกว่า คงไม่มีใครตกรถกันใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้ครับ รับทรัพย์กันไปแบบอื้อหือหน้าสั่นน่ะ แถวบ้านใช้คำว่าหน้าสั่นกันเลยทีเดียวฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าครับ เป็นยังไงฮะ รวยแค่ไหนครับ ลองไปดูกันหน่อยแล้วครับ มีดีอยากอวดฮะ เมื่อคืนครับก็ ต้องบอกว่าเป็นทางด้าน นี่ฮะ โย เป็นทางด้านของเวอร์ตัสโปครับเนี่ยทำได้สุดยอดจริงๆครับ top form ครับเอาชนะทางด้าน Liquid Gaming ทีมม้าน้ำไปได้แบบ สองศูนย์ เลยครับ สบายมือเลยฮะ สิบ คีย์กันไปครับแค่คู่เดียวฮะ Man of the Match หรือว่า เอ็ม วี พี ของค่ำคืนที่แล้วต้องยกให้ทางด้านของ Empire เลยครับ ตบจัดหนักเลยครับ อัดนาวีไปสามเกมติดครับ กวาดคีย์มาให้รวมทั้งสิ้นสิบกว่าดอกฮะ โอ้ รวมแล้วทั้งสิ้นเมื่อวานเนี่ยบวก สามสิบลบแปดครับ แม้ว่าเอเวอร์ลัสเกมฟิลลิ่งจะทำไม่สำเร็จครับ แล้วก็ล็อกคิดจะแพ้ซิกมาไปแต่ก็ บวก ยี่สิบสอง คีย์ไงครับ <laughs> อิ่มเอิบกันไปครับ ใครสวนก็คงจะสิ้นเนื้อประดาตัวกันเมื่อคืนนี้แล้วแหละครับผม นะ มาดูที่ทีเด็ดวันนี้กันบ้างดีกว่าครับ นะไม่อยากจะคุยทับอะไรมากฮะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้คุยครับ <laughs> มาดูดีกว่าครับ วันนี้ครับเรามีกันถึงแปดคู่ครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับแปดคู่ที่ว่านี่ครับ เริ่มกันด้วยซาซิลี่ของทั้งฝั่งไชน่าครับ หาตัวแทนของไชน่าสองทีม แต่ประเด็นคือ ซี ไอ เอส เจอกับฮาร์ดในเกมนี้ต้องบอกได้ว่า เป็นคู่ที่สูสีจริงๆแข่งไปแล้วครับ แต่ว่าผมลงให้ที่หน้าแฟนเพจแล้วครับว่าผมเลือกฮาร์ดครับ My heart will go on ฮะแน่ เทพ เหตุผลที่เลือกฮาร์ดเพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างจะสูสีกันมากครับสองทีมนี้ครับ ซี ไอ เอส เนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีฮะ จะแจ้งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฮาร์ดเนี่ยประเด็นคือ สิ่งที่ฮาร์ดเหนือกว่า ซี ไอ เอส เนี่ยน่าจะเป็นประสบการณ์ในการลุยลีกของจีนครับ โอกาส พอๆกันครับ แต่อัตราการต่อรองเนี่ยมันเยอะเกินไปฮะเนี่ย เนี่ยฮะ ลง Heart ได้ ห้าจุดห้า ลง ซี ไอ เอส ได้ สองจุดเจ็ด รองเถอะครับผม ผมว่า Heart เนี่ยไม่น่าจะแพ้ สอง เกมครับ อย่างเก่ง อย่าง อย่างแย่ที่สุดก็น่าจะชนะได้เกมหนึ่งครับผม Best of two ระหว่างคู่นี้ครับ Heart Together ครับ เลือก Heart ไปด้วยกันฮะ ไปเลยครับผม ไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ คู่ที่สองเป็นการเจอกันใน เค ดี แอล League ครับ Korean Dota ทู League นะฮะ คู่นี้ Subsidize จะพากย์ให้เราฟังด้วยครับ Bird Gang เจอกับ อ่า ฟินส์นะ น่าจะชื่อฟินไฟอ่ะ ไฟ ไอ เอ็น คิว น่าจะอ่านว่าฟินส์นะ ทีมฟินส์ครับผมเลือกลงฟินส์ครับด้วยความสามารถที่พิสูจน์มาแล้วครับ ว่าสามารถต่อกรกับทีมใหญ่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ทีมใหญ่ที่มีประสบการณ์ได้อย่างสูสีครับ สูสีแล้วก็ไม่เพลี่ยงพล้ำไม่เป็นรองครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นได้ว่าเนี่ยครับ เอ็ม วี พี Hot Six เนี่ยก็โดนตบไปเหมือนกันครับ แพ้เซฟฟี่ไปแพ้เซฟฟี่ไป ศูนย์สาม ก็จริงฮะ แต่ทีมในเกาหลีด้วยกันครับ เขาไม่พลาดครับนี่ฮะ เช่นเดียวกับทางเบิร์ดแก๊งฮะ ไม่ค่อยมีประสบการณ์เนี่ยครับ ไม่ค่อยมีผลงานในประเทศเท่าไหร่ฮะ แต่ว่าโลดแล่นอยู่ใน Southeast Asia ครับ แต่ดูจากผลงานแล้วเบิร์ดแก๊งก็ไม่ได้เข้มมากครับ ไม่ได้เข้มเท่าไหร่ คู่นี้จริงๆน่าจะสูสีครับ และน่าเป็นควินที่ดูจะเหนือกว่าด้วยซ้ำครับ ในเรื่องของผลงานและความสม่ำเสมอฮะ จริงๆเบิร์ดแก๊งเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อมาหลายชื่อครับ มาลงที่เบิร์ดแก๊งฮะ แต่เกมนี้เบิร์ดแก๊งครับ จะพาแรของท่านโบยบินแน่นอนครับ พาคีของท่านบินหายไปกับปีกของพวกเขาแน่นอนครับเบิร์ดแก๊ง ลงควินไปเถอะครับ เชื่อผมนะ คู่นี้ครับเลือกที่ควินฮะ อืม ส่วนคู่ที่สามครับ ยังอยู่ที่ซาซิลี่ของจีนครับ คัดเลือกตัวแทนของจีน เอ็น ที ครับ ทีม Rising Star เก่า เจอกับ New Element ครับ ต้องบอกว่า เจ้าวัดจากประสบการณ์แล้วเนี่ย เป็น ดี ที แหละครับ ดี ที เอ็น จี ซี ที่เหนือกว่านะครับ ผลงานก็โดยรวมแล้วดูค่อนข้างจะดีกว่าครับ ดูหลังจากดูล่าสุดก็รู้ครับที่ชนะ Hard Together มา สองศูนย์ สบายๆ แบบกินนิ่มครับ แต่ทางด้านของ New Element เนี่ยทำได้แค่เสมอกับ Hard Together เท่านั้นเองฮะ เพราะนั้นเนี่ยโดยความสามารถและชั้นเชิงของตัวผู้เล่นครับ ด้วยทีมที่มีอดีตตัวผู้เล่นของ Rising Star เก่ากับเนี่ยฮะ Rising Star เก่ากับโอกุระยุยฮะ ทีมโอกุระยุยอยู่เต็มทีมครับ ไม่น่าจะพลาดครับ มีซุปเปอร์ด้วยฮะ ตัว sup ของ Rising Star เก่านะฮะ เกมนี้ให้ลงไปเลยครับ ดี ที ครับ ไม่ทำให้คุณเสีย rare แน่นอนครับ ไม่ทำให้คุณเสีย key ฮะ น่าจะ save ได้ไม่ยากครับ ไม่ได้ก็ไม่เสีย เอางี้ละกันฮะ ดี ที ไปเลยครับ จัดเต็มฮะ คู่ที่สี่ครับเป็น เอ โอ ซี ครับที่เหลือเป็น เอ โอ ซี รัวๆเลยครับสี่คู่ฮะ เอ่อโอบริกกับ Execration ครับคู่นี้คงไม่ต้องไปสืบอะไรฮะ โอบริกเกมมิ่งจากอินเดียเนี่ยชีวิตนี้คงไม่คิดจะชนะใครนอกประเทศตัวเองครับ ดูจากประสบการณ์ที่ผ่านมาชนะแต่ทีมอินเดียมาด้วยกันทั้งนั้นแหละฮะพอเจอทีมนอกลีกหน่อยเนี่ยโอ้โหเฟิร์ส เอ็ม เอส ไอ Evo Startel Titan โดนก็ตบมายับหมดเลยครับนะ Execration เนี่ยเป็นทีมต้นอันดับต้นๆของฟิลิปปินส์ก็จริงฮะแต่มานอกบ้านเนี่ยก็ห่วยพอกันแต่ว่ายังมีฮึดฮัดไงไม่แพ้เกมไข่เกมศูนย์และผลงานก็นับว่าใช้ได้ครับพอจะเข้าตาฮะยังไงผมว่าเลือกเอ่อมันเป็น best of one ครับแต่เลือก Obrick Gaming ไปเนี่ยน่าจะชัวร์กว่าอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็น่าจะ safe ครับน่าจะได้อยู่แล้วครับคู่นี้ ยังไงก็ขอให้มั่นใจครับ Execration ฮะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ Best of one เสียวๆเหมือนกันฮะแต่ผมเชื่อว่า พี่นอยโดโต้เบสโดโต้ครับพี่นอยทำได้ชัวร์ๆครับ นี่ฮะมาดูที่คู่ต่อไปครับคู่ที่ห้าอยู่ที่ เอ โอ ซี ครับสายล่างเหมือนกันครับ เอ โอ ซี Pro ครับระหว่าง First Departure ที่เพิ่งโดน มินิสกี้เขี่ยตกรอบมาครับเจอกับการูด้าที่เพิ่งแพ้ ทีมจากอินโดที่เพิ่งแพ้รู้สึกจะแพ้ออเรนจ์มาฮะ เรียกได้ว่าเกือบเซอร์ไพรส์ฮะ ทำให้ออเรนจ์ยากลำบากพอสมควรครับแต่ผมเชื่อว่า ด้วยความนิ่งแล้วฮะ First Departure ไม่น่าจะพลาดเกมนี้หรอกครับ เนี่ยฮะ First Departure ไม่น่าจะพลาดเกมแบบ ง่ายๆอ่ะเพราะถ้าแพ้เนี่ยตกรอบแล้วครับต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ ไปดูสถิติกันหน่อยก็ได้ครับ นี่ฮะ ย้อนหลังไปแค่วันสองวันก่อนเท่านั้นเองครับเนี่ยครับ เพิ่งแพ้ออเรนจ์มา สองหนึ่ง ครับ ในขณะที่ First Departure เล่นดีมากฮะแต่แพ้มินิสกี้โดต้ากับ Arrow Gaming มาอย่างเจ็บแสบครับเฉียดฉิวฮะลงมาอยู่สายล่างไปครับ First Departure เกมนี้เขาต้องชนะให้ได้ครับถึงจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเพราะนั้นครับ การูน่าเตรียมม้วนเสือกลับบ้านแน่นอนครับการูน่าเอกเนี่ยฮะ ลาก่อนเลยครับลง First Departure ครับค่อนข้างจะชัวร์ค่อนข้างจะง่าย มาดูคู่ที่หกครับ Orange กับไททันถือเป็นบิ๊กแมตช์ของวันนี้อีกคู่หนึ่งครับของทางฝั่งเอเชียครับของ Southeast Asia ไททันเจอกับ Orange ที่ไรจริงๆมันก็ค่อนข้างจะสูสีดูดีครับ บอกเลยครับแต่ว่า เอ่อ สูสีไหมครับฝีมือดูเหมือนจะสูสีแต่ว่าผลของเกมออกมามันไม่สูสีเลยครับยิ่งไททันที่ มี นี่ครับไททันมี line up ใหม่ที่มียามาเตะมาเฝ้ากลางให้ครับฟอร์มผงาดง้ำค้ำโลกมากๆครับเนี่ยโอ้โหชนะรัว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 มาครับ นี่ฮะแล้วสี่เจอกันล่าสุดโอ้โห สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ฮะตอนนั้นยังไม่มียามาเตะเลยด้วยซ้ำครับแหน่ไททันเราต้องดูครับว่าออเรนเนี่ยจะหักปากกาเซียนล้มไททันได้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าได้ครับยิ่งเป็น best of three ด้วยครับออเรนทำได้อย่างมากก็เก็บได้แค่หนึ่งเกมครับแล้วก็น่าจะเป็นไททันที่เก็บเกมนี้ไปได้ครับแหมอัตราการต่อรองกับ ranking ของ ranking World Ranking เนี่ยช่าง สวนทางกันนะฮะ ranking สิบสี่ครับไททันกำลังไต่อันดับขึ้นมาส่วนออเรนเนี่ยกินบุญเก่าครับตกจากที่อันดับประมาณ top five ฮะลงมาที่เก้าเรียบร้อยแล้วครับด้วยผลงานของทีมชุดใหม่ที่นำโดยวินเตอร์ครับจีจีเลยจีจีเลยเนี่ยฮะแพ้กราวรูดกันมาครับเพิ่งมาฟอร์มดีช่วงหลังๆฮะก็ต้องดูครับว่าคู่นี้ครับจะเป็นไปตามที่คาดเดาหรือเปล่าแต่ผมว่าไททันน่าจะกินนิ่มครับ ไททันน่าจะกินนิ่มครับได้เปรียบเยอะเหลือเกินฮะ มาที่คู่ที่เจ็ดครับมิทัศกับ Spirit Gaming มิทัศจากไทยฮะเจอ Spirit Gaming จากเวียดนามในสายล่างของ แอล ซี Pro ครับครับ น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับทีมไทยฮะเคยพลาดท่าแพ้สปิริตเกมเดียวครับ เกมนั้นนี่สปิริตโชว์เข้มครับ โชว์แผนแปลกครับเอา Lone Druid ค้ำครับเอา Witch Doctor heal อยู่ด้านหลังนะอัพ heal นำ แล้วไงอ่ะมีเชนอีกเปล่านะตัวฮิวบาร์นะฮะตัวฮิวบาร์แล้วเอาหมีค้ำเรื่อยๆคอยฮิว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 อย่างเดียวอ๋อมีดัสเซลครับคอยฮิวอีกฮิวกันเข้าไปฮะสุดท้ายครับหมีได้ Radiant หมีเกิดครับมิทัศเจ๊งฮะแต่หลังจากนั้นครับสปิริตเกมมิ่งก็เซอร์ไพรส์มิทัศไม่ได้อีกเลยครับโดนมิทัศตบมา สองศูนย์ ฮะ สบายๆแบบ โต้กลับอะไรไม่ได้เลยครับมิทัศถึงช่วงนี้จะฟอร์มแย่ครับแต่ถ้าแย่ขนาดแพ้สปิริตเกมมิ่งครับ ที ไอ โฟร์ ก็เลิก ที ไอ สี่ ก็เลิกฝันเลยครับอย่าหวังแต่อย่าอย่าว่าแต่รอบสุดท้ายครับรอบ qualify ไม่รู้จะได้เชิญหรือเปล่าครับสำหรับมิทัศ line up ใหม่ครับยังมั่นใจครับวันนี้ยังมั่นใจเชื่อมั่นมิทัศครับแม้ครั้งที่แล้วจะ สวนมิทัศไปก็ตามครับแต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่ามิทัศมา win แน่นอนฮะ คู่สุดท้ายครับซิกมาอินเจอกับ Empire ครับ Dota ทู Champion League ฮะซิกมาเนี่ยเมื่อวานทำเป็นโชว์เข้มตบล็อกคิสมาครับในรายการนี้แหละครับ อ๋อไม่ใช่รายการนี้ฮะอันนั้นมันเป็น รายการของกัปตันดาร์ฟฮะ Dota ทู Cinema ครับเป็นคนจัดฮะซิกมาก็โชว์เข้มเอาชนะ ล็อกคิสไปได้ครับสองต่อศูนย์เกมเลยฮะแต่เกมนี้มาเจอกับ Empire ที่ฟอร์มเข้มแบบสุดๆฮะ สุดๆจริงๆครับ สองเกมเนี่ยไม่น่าจะยากสำหรับ Empire ครับน่าจะเก็บ Best of three ไปได้สบายๆฮะ ซิกมาที่ฟาต้าเองก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะย้ายทีมครับฟาต้ากับพาสครับตัดสินใจกันอยู่ครับ พยายามจะฝากฝังผลงานสุดท้ายไว้กับซิกมาแต่ผมเชื่อว่า เขาไปไม่ถึงดวงดาวหรอกครับในรายการนี้ฮะโดยเฉพาะเจอกับ Empire นี่ ร่วงแน่นอนครับลง Empire ไปได้เลยครับชิวๆสบายๆครับและนั่นก็คือแปดคู่ทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับแล้วก็ไม่รู้จะเปิดเพิ่มอีกหรือเปล่าแต่น่าจะมีเปิดเพิ่มอีกครับก็ต้องรอติดตามตอนค่ำตอนดึกครับยังไงจะมาอัปเดตให้ใน ในในโพสต์นี้ครับในลิงก์นี้ฮะว่ามีคู่ไหนอัปเดตมาครับก็ติดตามดูกันได้ครับในเว็บไซต์ของ TGPL ครับสำหรับวันนี้ฮะก็ต้องขออวยพรทุกท่านโชคดีครับและเต็มเป๋าคีเต็มเป๋าครับคนที่ตาม MM ก็ขอให้ทะลุเป้าทุกคู่ทุกรายการ ไปนับจากคืนนี้ครับตื่นมาหลับฝันดีแน่นอนครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับดาสวินาเดียตามเบียดแฮนกับหลายปาลัมมากิตาคยองมูลีซียู สวัสดีกันทุกภาษาแล้วครับพบกันใหม่กับรายการ Trust Me I Am MM ครับ